สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการทำงานศิลปะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนค่ะโดยวิทยากรในวันนี้ก็คือน้องจ้อนชัชวาลพงษ์ภักดีค่ะสวัสดีค่ะน้องจ้อน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะต้องการจะนำเสนอเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ต้องการเสนอใบหน้าของเด็กที่กำลังบวชแล้วครับ
ค่ะ
คือต้องการสะท้อนเห็นว่าสิ่งเหล่านี้กำลังลืมหายลบเลือนไปจากสังคมเหลือแต่ภาพเด็กที่กำลังติดเกมหรือ อยู่ร้านขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งยามค่ำคืนครับ
ค่ะคือต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะแล้ววันนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ
ครับ วาดเส้นผสมเพนติ้งครับ
ค่ะ
น้องจ้อนใช้เครยองกำหนดโครงสร้างใบหน้าตามรูป ทั้งจมูก ตา และปาก ให้เห็นสัดส่วนด้วยลายเส้นบางๆ สำหรับพื้นผิวชั้นแรก น้องจ้อนใช้แปรงระบายเคลือบสีแดงในลักษณะปาดป้ายจากปลายแปรง จนเกิดเส้นโค้งสลับกับเส้นตรง ถ่ายทอดจากความรู้สึกของศิลปิน ที่ต้องการตอบโต้กับเนื้อหาตรงหน้า โดยการเคลือบสีมีการปล่อยให้เห็นพื้นกระดาษสีขาวบางจุดเพื่อแสดงลายเส้นแปรงที่ไม่ต้องคำนึงถึงความละเอียดมากนัก
ต้องการโชว์ความเป็นเส้นเพราะงานตรงนี้ มันไม่ใช่เป็นเพนติ้งโดยโดยเพียวมันมีความเป็นวาดเส้นโดยโดยพื้นฐานก็เลยใช้ปลายปลายแปรงพู่กันให้มันเกิดความเป็นเส้นขึ้นมาโดยไม่ต้องคำนึงถึงความละเอียดมากมายให้มันตอบสนองได้รวดเร็วและทันใจความรู้สึกที่อยู่ที่อยู่เนื้อหาตรงนั้นนะครับ
น้องจ้อนใช้เครยองเพิ่มน้ำหนักตามสัดส่วนต่างๆบนใบหน้า รวมทั้งผ้าจีวรให้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้น ก่อนใช้เครยองปลายแหลมกดย้ำให้เกิดเส้นที่หนา พร้อมกับใช้นิ้วเกลี่ยให้เกิดเส้นที่นุ่มนวล ทั้งจมูก ดวงตา ปาก และเส้นผม ซึ่งการใช้นิ้วจะลงน้ำหนักได้ดีกว่าการใช้พู่กัน เพราะเมื่อผิวหนังกดน้ำหนักสัมผัสกับผิวกระดาษจะรับรู้ถึงความรู้สึกของผิวสัมผัสได้
กำหนดน้ำหนักวางน้ำหนักไว้ว่าน้ำหนักตรงนี้ควรจะเป็นสีดำหรือน้ำหนักกลางอยู่ตรงนี้โดยใช้นิ้วเป็นตัวกำหนด การที่ใช้นิ้วคือเป็นการถนอมความรู้สึกได้มากกว่าพู่กันเพราะพู่กันมันมันไม่ไม่ไม่ใกล้ชิดเท่ากับความเป็นธรรมชาติคือนิ้วมือ
สำหรับสี background หรือสีบรรยากาศ น้องจ้อนใช้พู่กันระบายสีแดงเข้มรอบนอกใบหน้าและรอบนอกร่างกาย ก่อนเปลี่ยนมาใช้แปรงระบายพื้นที่กว้างจนทั่ว แล้วใช้แปรงอันเดิมระบายสีเหลืองตามจีวร โดยให้สีแดงประสานเข้ากับสีเหลืองบนผิวกระดาษ เพื่อสร้างความต่างของพื้นผิว ซึ่งสีเหลืองสามารถเข้าถึงความรู้สึกได้มากกว่าปล่อยให้เห็นเป็นพื้นขาว น้องจ้อนใช้เกรยองปลายแหลม แรงเงาตามสัดส่วนต่างๆให้ใบหน้า จนเกิดเป็นเส้นที่คมชัดจากปลายเกรยองที่ตอบสนองแทนความรู้สึกที่รุนแรง และสร้างเส้นที่นุ่มนวลด้วยปลายนิ้วสัมผัส ถ่ายทอดความรู้สึกอ่อนโยน ซึ่งถือเป็นน้ำหนักสุดท้าย ก่อนใช้พู่กันระบายสีน้ำเงินอมดำ ทับสีบรรยากาศชั้นแรก ที่ตอบสนองอารมณ์กับฉากหน้าได้ไม่ดีนัก โดยน้องจ้อนเลือกใช้สีดำระบายทับเพื่อสร้างมิติแทนสีเดิม
ถ้า background ทำไม่ดีมันมันมันมากวนฉากหน้าก็เลยผมก็เลยอัดลงไปให้มันให้ให้
ค่ะ
background ไม่กวนกับความเป็นแดง
อืม
เพราะเพราะพื้นเดิมเป็นแดง
ค่ะ
มันจะทำให้กวน มันไม่เกิดระยะไม่เกิดมิติก็เลยใช้สีดำไปเลย
ท่านผู้ชมคะสำหรับงานชิ้นนี้นะคะก็เป็นการสะท้อนความคิดเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนในรูปแบบของงานเหมือนจริงนะคะเพียงแต่ว่าตัดทอนรายละเอียดบางส่วนออกไปจ้อนคะถ้าหากว่าเราทำงานในไซส์ที่เล็กลงเนี่ยมันจะสนุกแบบนี้ไหมคะขณะที่เราทำงาน
ก็ก็สนุกแต่ว่ากระบวนการเทคนิคบางอย่างมันสู้ชิ้นใหญ่ไม่ได้และการแสดงออกชิ้นใหญ่มันจะ
อืม
มีการตวัดพู่กันได้เต็มไม้เต็มมือมากกว่าชิ้นเล็ก
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าชิ้นเล็กจะไม่มีความไม่สนุกแต่ว่าชิ้นใหญ่อาจจะมีออกกำลังเหมือนออกพลังอะไรมากกว่าจะ
อืม แสดงพลังได้เต็มที่มากกว่านะคะวันนี้ก็ขอบคุณเจ้ามากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับ ครับ